โอเคครับ วันนี้เราก็กำลังจะทำกิจกรรม Swap Shirt กับ MissMaryJane นะครับ กิจกรรม Swap Shirt มันก็คือการร่วมแบ่งปันเสื้อผ้าครับ ให้กับคนยากไร้ครับ โดยเราก็จะให้ผู้ประกวด MissMaryJane เนี่ย ระดมเสื้อผ้าออกมา แล้วเราก็จะเอาไปมอบให้กับคนไร้บ้านในลำดับต่อไป กิจกรรมนี้ครับเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งใน ซี เอส อาร์ นะครับ ก็คือเราอยากจะทำอะไรเพื่อสังคมกัน เพื่อที่แสดงให้เห็นว่าชาวกัญชาเนี่ยก็ทำอะไรให้สังคมได้เหมือนธุรกิจรูปแบบอื่นๆ มันก็เลยเกิดเป็น ซี เอส อาร์ ตัวนี้ขึ้นมา แล้วกิจกรรมเนี้ยครับมันก็จะนำไปสู่งานหนัดกินผักแฟร์ สองพันยี่สิบห้า ที่จะจัดที่ช่างชุ่ยวันที่ แปด เก้า พฤศจิกายนนะครับ ก็งานนี้ก็จัดมาประมาณห้าจัดมา ห้า ปีแล้วครับ ซึ่งปีนี้ก็นับว่าเป็นปีที่มีผู้เข้าร่วมมากขึ้นครับ ก็ขอบคุณครับก็ยินดีกิจกรรมนี้ได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการฟาร์ม แล้วก็ร้านค้าปุ๋ย ก็อย่างมีไทยสติ๊ก เอ็ม พี Go ไฮโซสโตคนดี สี่สองศูนย์ แล้วก็บางกอกไฮแลนด์ครับ ก็ได้รับความร่วมมือแล้วก็อีกหลาย ๆ คนที่ที่ไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ครับ หลังจบในกินผัก Swap Shirt เนี่ยใช่ไหมครับ ก็คือพอหลังจาก Swap Shirt แล้วอะครับ วันที่ แปด เก้า พฤศจิกครับ เราก็จะจัดงานที่ช่างชุ่ยครับ ก็เป็นงานที่เป็นเทศกาลหนัดกินผักก็จะจัดเต็มพื้นที่ช่างชุ่ยเลยครับ ในในปีนี้คือ ซี เอส อาร์ ใหญ่ครับ ก็คือมองว่า เอ่ออยากที่จะแบ่งปันกับคนอื่นๆนะครับ โดยโดยที่เราร่วมมือกันทำครับ คือเสื้อผ้าตอนนี้เราได้เสื้อผ้ามาประมาณแบบเต็มรถกระบะคันหนึ่งก็เลยมองว่าเดี๋ยวพอหลังจากจบกิจกรรมนี้แล้วมันจะมีวันที่เราอะขับรถออกไปในมุมเมืองต่างๆ ในกรุงเทพอะครับ แล้วเราก็จะส่งมอบส่งมอบให้คนที่เขายากไร้ตรงนั้นครับแบ่งปันกันครับ Swap Shirt เนี่ยจริงๆแล้วในเรือเนี่ยเขาจะจัดเขาจัดมาอยู่แล้วครับ แต่ว่าของของ MissMaryJane เนี่ยเป็นเป็นครั้งแรกครับ แล้วก็ในในในกิจกรรม Swap Shirt นะครับ มันก็คือการที่เราจะคัดหา คนที่จะได้ไปเดิน Final Walk ในรอบสุดท้าย เพราะว่าวันนี้เราจะให้mentor แต่ละคนเนี่ยสลับสลับลูกทีม แล้วก็เอาเสื้อผ้าที่บริจาคมา mix and match แต่งตัวให้ให้เป็นอีกชุดหนึ่งแล้วก็จะให้กรรมการเนี่ยเก็บคะแนนในในรอบรอบนี้เพื่อที่จะไปวัดผลในรอบสุดท้ายครับ ถ้าคนที่ไม่ใช้กัญชาก็สามารถไปดูนางงามได้ สามารถไปฟังดนตรีได้ สามารถไปเดินผ่อนคลายในช่างชุ่ยได้ แล้วก็มันมันมันไม่ได้มีแค่กัญชานะครับ มันก็มีเสื้อผ้ามือสองอาหาร แล้วก็มีดนตรีครับ ก็ก็สามารถเข้าไปร่วมได้ครับ ตอนนี้บัตรเปิดจอง period แรกเนี่ยมันเต็มมันโซเอาไปแล้ว Early Bird ตอนนี้เป็น presale เปิดที่ขายอยู่กับที่เดอะคอนเสิร์ตครับ ก็สามารถเข้าไปที่เว็บเดอะคอนเสิร์ตแล้วก็พิมพ์นัดกินผัก มันก็จะขึ้นมาแล้วก็กดซื้อที่นั่นได้เลยครับ บัตรมันราคา สองวัน สี่ร้อยยี่สิบ ครับ
ขอเสริมนิดนึงได้ไหมครับกับคำถามที่ว่าคนที่ไม่ได้ใช้กัญชาจะมีส่วนร่วมได้อย่างไรบ้างนะครับจริงๆสิ่งที่พี่นัทพูดก่อนหน้านี้ไปเนอะเรื่องของการให้ความรู้ การที่คนที่อาจจะยังไม่มีประสบการณ์สนใจอยากจะมาเห็นอยากจะมาดูว่าเอ่อกัญชาเนี่ยเอ่อการใช้กัญชาอย่างมีจุดประสงค์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในมุมมองของ
อ่า
wellness เพื่อสุขภาพหรืออะไรก็ตามแต่ เอ่อมันมีอย่างไรบ้างครับผมคิดว่าอันเนี้ยก็เป็นโอกาสที่ดีที่เขาจะมามีส่วนร่วมตรงนี้ แล้วก็มาเรียนรู้มาเห็นมามาซึมซับกับวัฒนธรรมนะครับ
เออใช่
อันนี้ผมว่าก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่น่าสนใจสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้กัญชาแต่อาจจะมีความสนใจนะครับ
อืม เพราะว่าแต่ละร้านที่ที่มาครับเขาก็มีองค์ความรู้ในด้านนี้อย่างลึกซึ้งเนาะมันสามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยสอบถามได้ได้หมดเลยครับ
เอ่อคนที่จองบัตรไปแล้วนี่เขาจะเตรียมเตรียมตัวยังไงเพื่อที่จะมาในงาน ต้องเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษ
เตรียมตัวยังไงต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอครับแล้วก็เติมบ้างครับจะได้แบบว่าคุ้นเคยมาที่งานจะได้แบบว่าอยู่ได้ยืนระยะได้จนจนงานจบครับ ปีนี้ก็ได้การตอบรับที่มากขึ้นกว่าเดิมครับก็เหมือนคนก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าเราเรากำลังทำอะไรกันอยู่ครับก็ถือว่าได้ผลตอบรับดีขึ้นนะครับ ก็รู้สึกว่าคนค่อนข้างสลายกำแพงออกไปเยอะเหมือนกันครับแต่ก่อนที่เราจัดเนี่ยมันจะค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงแล้วเราก็แอบแบบต้องต้องต้องทำโดยความที่แบบไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่แต่พอในวันนี้ในวันที่ทุกอย่างมันเปิดกว้างแล้วคนหลายๆสังคมเริ่มเก็ตกับกัญชาแล้วมันก็เลยทำให้เราอ่ะมีพัฒนาการในการที่จะพูดกับสังคมได้ได้ง่ายขึ้น พอดีว่าก่อนหน้านี้มันมีประกาศไปแล้วแล้วก็ให้เลี่ยรายเสื้อผ้ากันมาใช่ไหมครับเพื่อที่จะมาบริจาควันนี้ก็คือณวันนี้ตอนนี้มันมันได้รวบรวมมาประมาณหนึ่งแล้วแต่ว่าถ้าใครอยากที่จะเอามาให้เพิ่มก็ไปที่ร้านอรุณสวีทได้ครับอยู่แถวๆวัดอรุณครับก็ไปมอบตรงนั้นได้อีกเหมือนกันครับ ก็ยังไงก็ใครที่ใช้กัญชาหรือไม่ใช้กัญชาหรือคนที่เหงาๆอยู่ที่บ้าน ถ้าอยากที่จะมาปลดปล่อยหรือว่ามาเปิดประสบการณ์ใหม่กับหนัดกินผักแฟร์ก็ แปดเก้าพฤศจิกายนนะครับหนัดกินผักแฟร์ครับผมก็อยากจะให้ลองมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ดูมาแลกเปลี่ยนกับพี่ๆที่เขามีความรู้ด้านกัญชาแล้วเราก็จะทำให้คุณ get ว่ากัญชามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ที่คิดนะครับ เอ่อเราจัดวันที่ แปดเก้า พฤศจิกาที่ช่างชุ่ยนะครับ ก็จัดเต็มพื้นที่ช่างชุ่ยครับโดยครับ